ในส่วนของคุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะครับอธิบดีกรมอนามัยก็พูดถึงหลังจากที่ คลายล็อกนะให้หาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ มา3 วันแล้วเนี่ยนะฮะ คุณหมอสุวรรณชัยบอกว่าไปตรวจสอบ ลงพื้นที่ดูพบว่า บรรดาผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเหมือนกับจะการ์ดตกเก่งฮะ
อ๋อครับผม
การ์ดตกนะครับแล้วก็ เรื่องของการดื่มเกินเวลาที่ประกาศไว้
อืม
นะ อ๋อดื่มไปสัก3 ทุ่มนี่เดี๋ยวจะติดโควิด
อืม มันก็ต้องการ์ดตกอยู่แล้วแหละคนกินเหล้าอะนะใช่ไหมมันเปิดหน้ากากมามันตั้งแต่แก้วแรกแล้ว
แล้วเขาผ่อนคลายใช่มันเปิดอากาศตั้งแต่ก้าวแรกอะ
อ่า ครับ
นะฮะข้อ2ครับแออัด ไม่เว้นระยะห่าง
ครับ
ก็แน่นอนก็นั่งกินด้วยกันนะครับแล้วก็ดื่มเกิน
ครับ
พอดีจนเมาแล้วก็นำไปสู่การละเลยเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน
อืมก็ เดี๋ยวทั้งกรมอนามัยเดี๋ยวเขาก็จะต้องรอประเมินผลนั่นแหละก็คือว่าอีกสองอาทิตย์ว่า มันจะยังไงมันจะเปิดต่อหรือว่าแต่ว่าเบื้องต้นมันก็คงต้องยอมอะแหละก็คือว่ามันก็ต้องเปิดนั่นแหละเพราะว่ามันจะไปล้อกับเปิดประเทศมันก็ต้องเดินคู่กันไป
ใช่ครับไม่งั้นมันก็ กลายเป็นว่า พูดเสียเปล่าอ่ะ
ใช่
นะฮะ